ตามที่กองทัพเรือได้อนุมัติ ให้กองเรือฟริเกตที่สอง จัดกำลังพล และยุทโธปกรณ์ เข้าร่วมภารกิจค้นหาและช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยกรณีเรือหลวงสุโขทัยอับปาง เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น ผมขอขอบคุณกำลังพลทุกนาย ของเรือหลวงกระบุรี และกำลังพลของเรือหลวงนเรศวร และเรือหลวงตากสิน ที่กำลังปฏิบัติภารกิจอยู่ในทะเลณขณะนี้ ที่ได้มุ่งมั่นทุ่มเทเสียสละ ทั้งกำลังกายกำลังใจ ตลอดจนกำลังสติปัญญา ในการค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยในครั้งนี้ ด้วยใจจริง และขอส่งกำลังใจให้ทุกท่าน สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างรุ่ร่วง ผมมีความเชื่อมั่นว่า พวกเราจะนำพาพี่น้องทหารเรือ ที่ประสบภัยทั้งหมด กลับสู่อ้อมอกของครอบครัวโดยเร็ววัน ทั้งนี้ขอให้ทุกท่าน พึงระลึกไว้เสมอว่า การปฏิบัติการต่างๆ ภายใต้สภาวะการที่ยากลำบาก ทั้งสภาพคลื่นลม สภาพภูมิอากาศ ที่ไม่เอื้ออำนวย ดังนั้น จะต้องตั้งมั่นอยู่บนความไม่ประมาท มีสติอยู่เสมอ และมุ่งเน้นความปลอดภัย ขององค์บุคคล